จึงมีคำกล่าวว่าอัคคังฐานังมนุสเสสุมัคคังสัตตวิสุทธิยา ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์นี่จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทาง ที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ เขาเชิญพระกับอัสลูอยู่สวรรค์พุนติ ในจวมานสูตรอิติวุตกะคุตกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆ คือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าแล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญ แต่ไม่พบพระรัตนตรัย ไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐ สัตว์ในนรกร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีสัตว์ในในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์ โสหังนูนะอิโตคันตวาโยนิงลัทธามนุสิงวะทันยูศีลสัมปันโนกาหามิกุสลังพหุงบาทนี่กอนเดอร์มันว่าข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้ว จะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆ ในมีคำว่าวะทันยู แปลว่าผู้รู้จักฟัง นี่นี่นี่คนรู้จักฟังเห็นบ่มานั่งฟังสัตว์ลาบนี่จริงๆแล้วเบื้องหลังของเราเนี่ยบางคนอาจจะมาจากนรก บางคนอาจจะมาจากสวรรค์ บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์โกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูล บางคนสอนง่ายๆเข้าใจง่ายๆนั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว ตายแล้วมาเกิดอีกบ่อยากไปสวรรค์อย่างมันซ่า